เรียกว่าปังไม่หยุดสำหรับ ไบร์ท วชิรวิชญ์ หนุ่มสุดฮอต ล่าสุดมีงานต่อเนื่องให้โกอินเตอร์อีกแล้ว บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ของ Calvin Klein เพื่อร่วมฉลองคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและเสียงดนตรี จัดขึ้นที่ Warehouse TERRADA ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเรียกว่าปังไม่หยุดสำหรับ ไบร์ท วชิรวิชญ์ หนุ่มสุดฮอตล่าสุดมีงานต่อเนื่องให้โกอินเตอร์อีกแล้ว บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ของ Calvin Klein เพื่อร่วมฉลองคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและเสียงดนตรี จัดขึ้นที่ Warehouse TERRADA ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรียกว่าปังไม่หยุดสำหรับ ไบร์ท วชิรวิชญ์ หนุ่มสุดฮอต ล่าสุดมีงานต่อเนื่องให้โกอินเตอร์อีกแล้ว บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ของ Calvin Klein เพื่อร่วมฉลองคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและเสียงดนตรี จัดขึ้นที่ Warehouse TERRADA ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเรียกว่าปังไม่หยุดสำหรับ ไบร์ท วชิรวิชญ์ หนุ่มสุดฮอตล่าสุดมีงานต่อเนื่องให้โกอินเตอร์อีกแล้ว บินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์ของ Calvin Klein เพื่อร่วมฉลองคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและเสียงดนตรี จัดขึ้นที่ Warehouse TERRADA ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา